ไป
มาแล้วเย้
ถ่ายวิดีโอติ
ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอเหรอ
นึกว่าถ่ายรูป
เอานี่ก่อนนี่ก่อน หลังจากออกมาจากทุ่งกะมังแล้วเรา แวะมาดูสถานีเพาะสัตว์ป่านะครับภูเขียวนะครับ ก็อยู่จาก แยกเข้าไปในทุ่งกะมัง นิดเดียวนะฮะอยู่ริมถนนนะฮะ ถนนหลักไป เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ มาดูสัตว์ ที่ เป็นการเพาะไว้นะครับผม ก่อนจะ ส่งต่อเข้าไปอยู่ใน
เออพ่อพอได้หลายก็เอาไปปล่อยพุ่นติ
ป่าจริง
อีหลีบ่นี่ อีหลีแล้ววะ
พักฟื้นเนาะ ทั้งพักพื้นแล้วก็เพาะด้วย ชื่อกับสถานีเพาะดิ
อืม
กวางผาและเลียงผา
ไปเบิ่งแค่ภูเขาเขาต้องไปเบิ่งอยู่ไส
ละองละมั่ง
ทำไม
เอลเดีย
ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือกวางเลยเนาะ
อืม ที่เขาว่าอั่นเขากวางอ่อนนั่น ก็นี่แหล้วบ่ บอกกันยาจีน
ส่วนข้องนี้ก็เป็นเนื้อทรายนะฮะ เนื้อทรายครับ เขาบอกว่าอยู่ใน ทุ่งกระมังก็มีเยอะนะครับ ทราย จงติ
ฟาด
เขาก็เอาหยาให้มันกินเลย
นี่ตีฟัน
ไหนเขาเกี่ยวหญ้าให้อยู่
เขาเห็นหนูว่านี่แม่นนี่หรอ
บ่แม่น
บ่แม่น
มันสมดิ
อาจจะแม่นก็ได้ที่มันดากมันน่ะนะ
อาจจะแม่นเออ
เออ
นี่ล่ะที่น้ำบ้านเฮาเขาเจ้ากินตะกี้
ก้อยฟัน
ก้านก้อยนะ
<laughs> แซ่บว่านาย
ยิงไหม
ฟานนะครับนี่ คือว่าไปเบิ่งตัวไหนมันห้องดีดี
บ่อันจานมัน
<laughs> มันเดินแขกดีขึ้น
เงินเด้อ
ดูตรงไหนดูตรงไหนกัน
ตัวไปใส่ดิ
อันนี้ก็เป็นข้างแว่นนะครับ ที่เราเจอเมื่อวานที่ ริมน้ำพรมนะฮะ ทางไป ทุ่งกะมังนะฮะน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับผม สีเทาเนาะ
ให้ลิงทุกตัวปฏิบัติตัวให้สุภาพเรียบร้อย ห้ามดึงมือจับหรือทำร้ายนักท่องเที่ยว
ว้าย
น้องคุณ ดูนู่น โอ้ยตัวนี้ก็มี กี่ตัวนับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8
เพื่อนเพื่อน
มีเยอะจัง
อืม
โน่นมันอยู่ข้างในก็มี
เพื่อนเพื่อน
ตาหักจังวะ
อ๋อ
แต่ตัวใดรุดไปป้าอ้อยนะ
<laughs>
ตัวนี้หมอ
เออเขาก็ต้องจับมันมาไว้นี่ก่อนเขาจังเอามันไปปล่อยแม่นบ่
แมน
เขาชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรจ๊ะ
โอเคเลย มึงมา
นอนเว้นติ เพียงใดคือบ่ นอนเว้นบ่เอา
ที่วะ
เสือติ
ตัวใดมันห้องโหโหอยู่หั่น
มันจะโดนขังไว้นานแล้วครับ
ครับ ช่วยบริจาคให้กับ น้องหมีฮะ เรามาเยี่ยมใหม่นะ มาแล้วครับผม มา หมายที่สองของเรานะครับ ของทริปนี้ฮะเราอยู่ที่ ยังอยู่ที่คอนสารนะครับ กับ ฟ้าสวรรค์ปั่นกินนอนแคมปิ้งนะครับผมเป็นลานกางเต็นท์เอกชนนะครับ ก็วันนี้เรามา ถึงเร็วหน่อยแล้วก็ได้จับจอง location ที่ สวยงามนะฮะข้างหลังเป็นวิวภูเขานะครับ ทีมงานกำลัง กางเต็นท์นะฮะ เดี๋ยวขอไปกางเต็นท์ก่อนครับผม เดี๋ยวก็มาเจอกันอีกนะครับตอนเย็นนะครับ ไป แล้วเย้ ถ่ายวิดีโอติ ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอเหรอนึกว่าถ่ายรูป เอาเย่ก่อนเย่ก่อน ฝนตกอีกแล้ว ตกจากมือเนาะ มันหัวปะ ของอันหน่อยหัวปะ อินเฟคชั่นสิ เนินที่เป็นแคมปิ้งที่นี่นะฮะ ก็ คุณลุงว่า ทาง นู้นก็ จะเป็นพื้นที่ของ สวนที่นี่นะฮะ ก็เป็นเนินไปสามารถ ไปชม วิวได้เนาะ ถ้าฝนไม่ตก เราจะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกันนะฮะ พอดีวันนี้ฝนตกอีกแล้ว
ของสวนเลยเนาะ
หมอ360องศา ครับ ปั่นกินนอนเนาะ
อ๋อบ่แม่นค่ะ
โอ้ทางนู้นเห็น
แม่นหมอกกำลัง
ไอหมอกไอฝน ผาม่าน
ฝั่งนั้นคืออะไรคุณหมอกกำลัง